อ่ะร้านนี้ก็คือร้านประจำของเรานะครับ ชื่อร้านอะไรฮะ
ร้าน Million Ultimate Toy
นี่เลยนะครับ
ว้ายมีด้วยมีด้วย
ไหนอะฟิล อ่ะมาฟิลต้องวัดดวงค่ะ
มา แกะกล่อง
เอาแล้ว
เมื่อกี้เห็นสีเขียวกับขาวก็สวย
ใช่
ใช่แต่
ค่ะ
สีวานิลาวันนี้ผมขาย5ตัวเช็คการ์ดแล้วลูกค้ามาหยิบหยิบหยิบเพราะมันลืมตาแล้วมีน้ำตาก้อนๆ
มา
อืมอ่ะฟิลอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้
ชมพูแค่นี้
อ่ะ
1 2 3 3ตัวนี้ เอาตัวนี้นะ
ไม่ร้องไห้นะ
เอ้ยทำดีๆเอาอันนี้แล้วกันไปเอาเลย
แกะเลยไหม
แกะเลย
อ่ะมา
ตรงนี้ได้เหรอ
แกะตรงนี้เลยแกะได้เลยแกะได้
ได้ค่ะ
ว้า
เลยแกะเลยทำ
เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Crybaby กันมาทุกคนคือเราอยากได้ตัวนี้ Pink Cutie นี่ มาค่ะทุกคนเราจะมาแกะกันเริ่ม ตึงดึงดึงดึง
ไม่เอาร้องไห้นะ
ดึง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 
อุ้ยยังลุ้นอ่ะ
ทุกคนคือแบบเดินไปทางไหนก็มีแต่คนใช้เพราะฉะนั้นเราต้องได้บ้างทุกคนห้ามมองนะหนูรู้สึกว่ามันอาจจะไอ้นั่น
เฮ้ย
ยัง
ยังเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยลาย
เออลายฟิล
ทำไมหนูรู้สึกว่ามันจะ1 2 3
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มือดีอ่ะ
อุ้ยได้ตัวนี้อยากได้ 1 2 3ได้ตัวนี
จริง
ได้น้อง้ตัวตึงน้องตัวนี้น่าจะสีเข้มมาก
ได้ตัวตึงนี่เป็นสีแบบสีออกครีม
หน้าแต่ละตัวสีจะไม่เหมือน
ครับ
นะคะน้องชื่อว่าวานิลาคิวตี้ตัวนี้
ไหนขอดูใกล้ๆค่ะ
น่าจะสีเข้ม
ว้ายมือดีนี่นะ
ถือว่ามือดีถือว่าใช้ได้แล้วห้อยใช่ไหมมันจะเป็นแบบคุมโทนนะนั่นนั่นนะ
เออใช่
ตรา เฮ้ยทุกคนถือว่ามือเราดีอยู่ตอนแรกตกใจนึกว่าได้สีเขียวเฮ้ยเกือบแล้ว วิน่ารักไปทุกคนห้อยเลย
แต่อันนั้นหน้าเขาจะสีเข้มเห็นปะ
นี่ทุกคนมาดูทุกคนมาดูนี่ อันนี้ตาฟ้า
อันนี้น่ารักขายดีอ่ะ
นี่
ตัวเนี้ยขาย ดี
best seller best seller นี่ได้เปรมนะคะสำหรับตัวนี้อุ้ยถือว่าดีคือจริงๆอ่ะน้องฟิวอยากได้3ตัวนี้ เนี่ย1 2 3ถือว่าเราได้ตัวนี้ถือว่าดวงดีไหนดูการ์ดหน่อยพี่การ์ดน่ารักนะ
อืม มาแม่
มาแน่ล่ะ
เอาแม่
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวมาลุ้นกัน กลืนน้ำลายเลยอะฟิลแม่
แม่
<laughs> ดู
สรุปได้ secret กรี๊ดเลยนะ
เออ
แกะแล้วนะ
แกเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ตื้อดื้อดื้อดึงดึงตื้อดื้อตื้อดื้อตึง
ถ้าแม่ได้สีชมพูทำไง
เฮ้ย
หนูจะคิด
แม่หลับตามันเห็นเลยเนี่ย
ดูการ์ดก่อนเลยไหม
เห็นเลยเนี่ย
เป็นไงแม่
มันไม่เห็นลูก
ฟิลเห็นการ์ดยัง
เห็นแล
เฮ้ย้ฟิลไปแอบส่องการ์ดแม่ได้ไงอ่ะ
ว สีเนี้ยแม่ชอบ 100%
จริงสีม่วง ดูทำหน้าดิ
สีเทาไง
โอ้ยเดนิม
หุย
เดนิมก็ลืมตา
ดูแม่ทำหน้า
หน้าดูไม่
แม่
หน้าดูไม่สุกเลยเหมือนจะทุกข์ เอาไม่ชอบเหรอสีเทา
เดนิม
เออ
ก็สีที่ชอบไม่ใช่เหรอ
เดนิม อันนี้เดนิมตึง
ตึง ตึงนี่พี่บอกตึง
เดนิม cutie เนี่ย
ทำ
ถ้าไม่เอาผมเอานะ
เฮ้ย
จริงตึง
มันตึงแบบไหน
ตึง
เขาเรียกว่าตัวตึงอ่ะคือมันตัวเป็นน้องลืมตาแล้วก็เป็นสีเดนิม
แม่
นี
ราคาตอนนี้ที่
่
resale อยู่ในของก็อยู่ประมาณเกือบกว่า
โอ้โห
เฮ้ย แม่
แม่ต้องเก็บแม่ต้องเก็บเชื่อพ่อ
ดูปากเขาสิ
นี่แหละ
อุ้ยแปลว่าได้หน้าเข้มเหมือนกันเลย
มากเลย
ใช่ค่ะเออหน้าคล้ายกันแม่
ใช่แต่ว่าตอนแกะมาไม่สุกเท่าไหร่
ไม่แต่แม่ตึงเลยเมื่อกี้พอแกะออกมา
หน้าตึงตัวตึงแกะแล้วตึงเลย
เป็นสีไหนนะเมื่อกี้ที่แกะมาตัวนี้ใช่ไหม
ตอนนี้คือเราอ่ะได้สองตัวระหว่างสีชมพู
ใช่เป็นเดนิม
จริงๆอยากได้ชมพู
นั่นเห็นไหมล่ะ
อะไรยังไงให้แม่เลือก
คิดดีๆ
แต่แม่เขาก็เลือกได้ดีๆนะที่แบบได้น้องลืม่ตาอะไร
นี นี่เห็นไหมมา
ของหนูไม่ลืมตาเหรอ
ลืมค่ะลืมหมดเลย
ลืม มาลุ้นกัน
หนูห้ามดูการ์ดแล้วหนูก็
เฮ้ยฟิวอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้ว
โอ้
เอ็นหนู
หน้า
เฮ้ยดู react ดู react แม่ดู
มันไม่ได้อ่ะ
react ดู react แม่ ดู
อะไร
เดี๋ยวไม่นินทาอะไร
นินทาแม่ระยะประชิดน่ะ
<laughs>
เฮ้ย แม่
เฮ้ย
ทุกคนแห้งเลยอ่ะ
หลับตาเลย
แห้งเลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อชมพูที่หนูเห็นคือหัว
โอ้ยน่ารักแม่
น่ารั
เนี่ยที่เหลือมันจะเหลืออะไรรู้ว่าเขียว
ก ชมพูโอ้แล้วก็ตัวนี้วินเทจแม่ได้นีออนเหรอ
โอ้โห
นี่แห้งเลย
แห้งกว่าเดิมอีกตัวนั้นยังน่ารักกว่าอีก ก็ตายแล้ว
แล้วทีเนี้ยมันออกไป 3ใช่ป่ะมันออกอะไรบ้างนะฟิล
เห็นไหม มันก็เลย หนึ่งวานิลาออกแล้วเดนิมออกแล้วนีออนออกแล้ว
1 2 3
ทีนี้มันก็เหลือตัวตึง
มันก็จะเหลือสามตัวดี
เหลือตัวตึงสองตัว
วาย
เห็นไหมล่ะ แม่อาจต้องมีจุ่มที่สี่
เหลือชมพูกับ วินเทจ
เออแม่
แล้วก็เขียว
อาจจะมีจุ่มที่
นี่คุณพี่เขาบอกอยู่สรุปยกบล็อกไหม
ต้องยกแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่ยกจะไม่ได้ตัวตึงตัวลืมตาส่วน
อาจจะมีจุ่มที่สี่
ยกโป๊เท่าไหร่คะเนี่ย
มากแพง เดี๋ยวบอกยกบล็อกเท่าไหร่
หนูนึกถึงคำพี่ป๊อปเลยอะกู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 แขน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 
เดี๋ยวพี่จะเขียนราคาให้อ่ะยกบล็อกไป
หนูขอจุ่มหนึ่งหนูขอแกะจุ่มนี้
เผื่อมี secret นะถ้ามี
เอาแม่
นี่
secret ไม่มีชมพูอีก
เออ
เดี๋ยวถ้าไม่มีชมพูนี่
เอาแม่ โกรธ
ไหนอะสรุปยังไงเนี่ยสรุปยกบล็อก
เอาแม่ เอาแม่หยิบ สรุปยกบล็อกนะคะทุกคนไหน1,000อ่ะ เนี่ยทุกคนแกะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะมาพอดีเลยคนละ2ตัวสะพาย
ใช่
ไปนี่
นะตัวเนี้ย มาดูกันจะได้ตัวไหนตอนนี้เหลือเป็นนี่คาโม่เหรอน้องคืออะไรกาโม่คาโม่
ของแม่ตัวนี้ก็ได้นะ
มีสามตัวนี้นะคะลายทหารแล้วก็วินเทจแล้วก็
ลายทหารพ่อขอ
pink
ลายทหารพ่อขอ
มา ดูกันหนึ่งสองสามแต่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 
จากจุ่มเดียวกลายเป็นยกบล็อกได้ไงก่อน
แต่แต่ จาก 1,000กลายเป็นเกิน
ยกบล็อกไปเลย
เออ
เฮ้ยแม่
ตอนนี้มูลค่า
เฮ้ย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 แม่เจอแล้วเจอแล้ว
แม่ให้แม่แกะก่อนดีกว่า หนูว่านะแม่น่าจะได้ทหาร ไม่รู้เอ้ยแม่
สีเขียวพ่อขอนะ
เห็นแล้วเนี่ย
ไหน
นี่ตัวนี้
โอ้โห
ไหน
เย้ตัวนี้น่ารักแม่
เฮ้ยแม่ต้องมาดูที่มือหนูแล้วว่าจะได้ชมพูหรือเปล่า ถ้าเราได้ชมพู
อย่าบอกนะชมพูอยู่กล่องสุดท้าย
<laughs> เฮ้ยน่ารักแม่ขอดู
นี่
นี่นะครับได้มาละของแม่
แกะ
ถ้าไม่ได้ secret ก็คือได้ครบทุกสีกลับบ้าน
เดือนนะ
ถ้าได้ secret แต่ไม่ได้ชมพูก็เดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
ทุกคนหนูว่าไม่ใช่แล้วหนูเห็นเลยสีเนี่ย
จริง เมื่อกี้หยิบตรงไหนฟิล
ไม่ใช่ชมพู
สี
ใช่
เย้โอ้โหจู่จุ่มสุดท้ายอ่ะฟิลอุ้ยสีเขียวพ่อขอลายนี้พ่อชอบมากเลยนี่นะครับ
เขียว โอ้โห ทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวดิเราไม่คุยอันนี้เลย
ไม่
ทำไมทิ้งน้องจัง
เรามุ่งอ่ะ
แต่หนูจับแล้วมันหนักมากหนักกว่าไอตัวพวกนั้นที่จับมาอีก
secret เหรอ จริง
จริงๆ
จริง
ทุกคนหรือว่ามันจะเป็น
อันนี้
Secret
secret
สมมุตินะครับคุณพ่อชอบใช่ไหมคุณพ่อก็เอามา
ฮะ ครับ
ต่อกันเลย
ต่อกันแล้วก็เอาอันนี้คล้องกับอันนี้ไว้แบบนี้
เอาของเลยครับนี่คุณพ่อชอบนะครับ
คุณพ่อ
นั่นแหละครับคุณพ่อ
ชอบแมวว่างั้นเถอะ
นี่แล้วก็
นี่ มันจะเป็นแบบเป็น magnet ติดกัน
จริงๆถ้า6ตัวเลยก็สวยนะ
ฮะ
อีกบล็อกหนึ่ง
อะ
<laughs> พี่ขายเก่ง
มา ทุกคน
นี่
มาจุดสุดท้ายจาก secret หรือว่า
เดี๋ยวมาลุ้น
ขยับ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 
คือหนูรู้สึกว่าแบบ
ไหนขอดูหน่อย
มันแน่น
มันแอบไอ้นั่นอาจจะไม่
หุย หุย
อุ้ย
หุย
เฮ้ย secret เอาลุ้น
แอบไอ้นั่น
แอบแน่นนะเนี่ย
ซ้ำสีม่วง
เห็นไหม
แอบแน่นแอบแน่นแต่ไม่รู้ว่าแน่นซองหรือว่าแน่น
ไม่ได้ใช่
เฮ้ยแอบแน่นว่ะฟิวมา
เอามาดูว่า secret หรือว่าสีชมพู
จะแน่น
จริงดิฟิว
ทุกคนแต่ไม่อยากได้สีเขียว อยากได้สีชมพู
มา
เรามาล่า
เดี๋ยวมาดูกันนะ
สีชมพูกันนะฮะทุกคนเราห้ามดูเราไว้นี่เลย เอ้ย
เฮ้ยสีแปลกๆกว่าฟิว
รู้สึกเหมือนจะมีออร่าสีชมพูเลย
ไม่ใช่ พ่อดูไม่ใช่สีชมพู จริงๆ
สีชมพู
โอ้ ย
สีชมพูน่ารักมากออกอันสุดท้ายนะคะทุกคน
อ๋อก็มันยกพวก
<laughs> ยกบล็อกครับทุกคน
ก็ถือว่าดี นี่นิวสีชมพู
เท่ากับได้คนละ2 ตัว
ใช
ใช่
่
แบบนี้พวงเท่าไหร่
ครับ
นี่แดง
มา นี่เลยนะครับโอ้โห
โอ้แต่ของฟิวสวย 2 อันเลยอ่ะ
นี่
นี่ของพ่อสีเข้มหมดเลยนะ
ไหนถ่ายหน่อยทุกคนน้องน่ารักมาก ปิ้ว ปิ้ว
สรุปว่าได้แมวยกครอบครัวไปเลย
ได้เอาไปเลี้ยง
ใช่ครับ
แต่มันน่ารักเห็นไหมพ่อจริงๆแล้วพอมันอยู่ด้วยกันน่ารัก
คนละสอง
ใช่ครับน่ารักมาก
นี่ เห็นไหมล่ะ
คุณแม่ได้สีอะไร
เราก็ป้ายยาสำเร็จ
อ๋อคุณแม่ได้เดนิมกับไอ้นี่สีม่วงค่ะ
อือฮึ
ว่าถือว่าถูกใจทุกคน
ถูกใจ ได้สีชมพูแล้วไง
ใช่เนี่ยแล้วคือสีมันแบบพาสเทลรวมกันน่ารักนะคะทุกคนแล้วเราก็มาจบกันที่ร้านนี้นะคะ Million Ultimate Toy นะจ๊ะก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะอยู่ที่ชั้น 5 นะคะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย